สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับนายนะ วันนี้มันจะมารีวิวปลาที่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเนาะอืม ก็แบบเป็นปลาที่ซื้อมาเมื่อวานนะครับทุกคน ก็เป็นปลาที่แบบว่าก็สวยนะปลานกแก้วนะทุกคนนะทุกคนลองมาดูปลานกแก้วกับผมกันนะครับทุกคนไปเลย นี่นะครับทุกคน นายเปิดดูนะ มีระบบกรองนะ มีระบบกรองทุกคน มีระบบกรองทุกคนดูนะทุกคนนี่คือระบบกรอง นี่ นี่คือปลา ปลาตะเพียนนะครับ ปลานกแก้ว เป็นปลานกแก้วสวยนะ มีหมอมาลาวีนะ ทุกคน หมอมาลาวีนะทุกคน มีหมอนกแก้วเลิฟด้วยนะ นี่นี่นี่หมอนกแก้วเลิฟนี่ตัวนี้ตัวนี้ มีหมอนกแก้วเลิฟ ที่หาไปหัวใจนะ มีตัวใต้สะพานนี่อีกนะ ยังไม่ตายนะ เพิ่งซื้อมาทุกคน เป็นยังไง ดูด้านข้างดูด้านข้าง แม่นกแก้วเลิฟเห็นปะ เห็นนกแก้วเลิฟไหมครับทุกคน สวยมากเลยนะครับ ออกซิเจนสองตัวนะ นี่นะ ไฟ ไฟตรงนี้นะทุกคน ไฟ มีปุ่มเปิดสวิตช์ มีระบบกรองครับทุกคน ทุกคนครับดูนะครับ